สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมเนาะก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลสรุปกันเนาะพี่ๆจ๋าค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะของวันที่ 19วันนี้แอดให้วิ่งรูดไปที่ 2 เด่น 2 1 5 รูดที่ 2 ผลที่ออกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจ 128 ล่าง 75 นะคะ1มา1มา2มานะคะ แล้วก็5มาล่างเนาะให้รูดที่2มาบนนะคะสำหรับ28ตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะ อันนี้เด่น5มา ในรอบพิเศษนะคะ363ล่าง56เด่น5มานะคะ ในรอบปกติเนาะ263นะคะอันนี้หลุดไป2มาหลักร้อย24นะคะรอบ VIP 858ล่าง49เด่น5มานะคะ ตัวเด่นมาหมดเลยตัวที่แอดให้รูดมา2คู่นะ รอบเฉพาะกิจแล้วก็ในรอบปกตินะคะพี่ๆจ๋าตามกันต่อเลยแล้วกันนะคะ กับฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดเป็นกำลังแรงใจให้แอดด้วยนะคะ รับชมคลิปให้จบนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังแรงใจ เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะ ขอเวลาพี่ๆ FC สัก8นาทีถึง10นาทีเด้อดูแอดอธิบายไปด้วยเนาะดูแนวทางไปด้วยนะคะ ขอเวลาประมาณนี้นะคะในแต่ละคลิปเนาะมาตามต่อนะคะกับตัวเด่นของวันที่19นะคะ วันที่19นี้แอดให้เด่นไปที่1 2 5นะสายวิ่งสายรูดให้รูดไปที่1นะคะรูดไปที่1 1 0 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 1 8แล้วก็19นะคะ มาดูกันว่าตัวที่แอดเน้นจะเน้นไปในตัวไหนกันนะสำหรับรูดที่1นะคะ รูดที่ 1 10 12 13 15 16 17 นะคะอ่ะรูดที่ 1 เน้นไปที่ 6 คู่นะ ชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะ จดไว้แคปไว้เดี๋ยวแอดจะไปสูตรมัดรวมนะคะอ่ะไปกันต่อนะพี่ๆจ๋าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะสูตรมัดรวมเดี๋ยวมาดูผลกันก่อน ผลเนาะเดี๋ยวแอดให้เด่นที่ 2 กับ 5 ไปนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอจิบน้ำก่อนคอแห้งนะคะเสียงอาจจะผิดเพี้ยนหน่อยเสียงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะเป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเสียงก็ไปแล้วมาดูกันผลที่ออกในรอบแรกนะคะก็คือรอบเฉพาะกิจ128นะคะล่าง75 128เด่นมานะคะตารางมา1 2แล้วก็8มา3ตัวตัวที่แอดจับคู่นะคะล่าง75เนาะเด่น5มาแอดให้ไป57ในตารางตัวเด่นก็มานะคะสำหรับในรอบพิเศษนะคะ363นะคะ6336มาอีกแล้วพี่น้องจ๋าล่าง56แอดก็ไปเข้าเฉพาะตารางเนาะมาแค่เด่น556ไปตารางนะคะรอบปกติ263ล่าง24ดูสิมาอีกแล้ว63มา2หน่วยเหมือนเมื่อวานเลยนะคะตัวจับคู่แอดหลุดในรอบ VIP นะคะ858ล่าง49นะคะ58มาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะแต่ว่า49แอดหลุดไปเด้อพี่น้องจ๋าดูเบิ้ลกับบอมาจักตัวเนาะค่ะเนาะดูพลาดไปนะคะสำหรับสายเบิ้ลแต่ว่าตัวที่แอดจับคู่ก็มานะคะมาในรอบเฉพาะกิจบนล่างแล้วก็ในรอบ VIP เนาะมารอบ VIP ตัวที่แอดเน้นเกือบไม่รอดนะคะพี่ๆจ๋าโอ้แอดนี่ว่าจะทำให้มาสัก 2 3 3 หน่วยนะคะมาแค่2หน่วย3คู่ก็ยังโอเคมาตัวที่แอดเน้นแต่เป็นหน่วยสุดท้ายเลยเนาะอ่ะมาตามต่อแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมชื่นชอบชุดไหนตามชุดนั้นนะแต่ละคนแต่ละท่านชอบต่างสูตรกันออกไปหรือพี่ๆที่เข้ามารับชมใหม่เนาะแคปทั้ง2สูตรแล้วลองนำมาเทียบกันดูนะคะอ่ะมาตามต่อกันกับตารางตัวเด่นในวันนี้แอดให้เด่นไปที่5นะคะ1 6หรือ9 2 5เอ้าดูจะเขียน5ซ้ำ5อีก2 3 7นะคะเด่นสุดในตารางก็คือเด่น1แล้วก็เด่น5สำหรับเด่น1แอดให้ไปที่10 12 13 16 นะคะ ส่วน 5 แอดให้ไปที่ 51 52 56 57อ่ะได้ตัวเดิมก็ให้ไปตัวเดิมนะ 56 57 นะคะ ตามต่อกันที่ชุดกันเด้อ ชุดกันแอดให้กันไปที่ 34 23 นะคะ 17 แล้วก็ 72 นะคะพี่ๆจ๋าแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้เนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวที่เน้นนะคะ <coughs> ตัวที่แอดเน้น ตัวที่แอดเน้นในเด่นที่ 1 นะคะ เด่นที่ 1 แอดเน้นไปที่ 12 16 51 นะคะ 56ชุดกันแอดเน้นไปที่ 34 แล้วก็ 23 นะคะพี่ๆจ๋าจดไว้แคปไว้นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบ 6 ไม่ชอบ 9 ก็กลับหัวเอาเด้อแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ